วันนี้มีเครื่องรางนะครับ เครื่องรางนี่ตะกรุดอาจารย์ทึมวัดถ้ำสว่างวงนะครับ วัดเขาสว่างวงที่สนามแจงแถวบ้านมีนะครับ นี่ตะกรุดนะตะกั่วจานมือจานด้วยตัวของท่านเองเลย อาจารย์ทึมประวัติท่านก็คือเขาจะเป็นเสือเก่าเป็นเสือเป็นโจรปล้นสมัยก่อนสมัยโบราณนั่นเนี่ย อันนี้แกกลับใจนะกลับใจมาบวชในพระพุทธศาสนา <laughs> กลับใจมาบวชในพุทธศาสนาแล้วก็เขาบอกว่า ชาวบ้านไม่ใส่บาตรให้หลายเดือนนะครับได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งแกใช้กาลเวลาพิสูจน์ตัวเองว่าแกกลับใจจริงทุกวันนี้แกเป็นเกจิแกจะโด่งดังเกี่ยวกับเรื่องการฝังเข็มเงินเข็มทองนะครับเข็มเงินเข็มทองฝังเข้าไปในตัวพวกดาราพวกอะไรก็ไปฝังหลายคนนะครับฝังหลายคนเลยฝังเข็มทอง ไม่อยากเอ่ยชื่อว่ามีใครมั่ง <laughs> อยากเอ่ยชื่อว่ามีใครมั่ง อันนี้เป็นเกจิซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะครับยังมีชีวิตอยู่อาจารย์ทึมนี่องค์เดียวกัน ผมก็ได้ของท่านมานี่รูปภาพอาจารย์ทึม อันนี้แกเก่งครับแกเก่งมากฝังเข็มเงินเข็มทองลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเลยครับแกมีการสักยันต์ครอบครูไอ้พ่อปู่ฤาษีอะไรพวกเนี้ยผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะผมก็ไม่ได้เคยไปสักที อันนี้เป็นตะกรุดไม้ ของท่านนี่พร้อมด้วยรูปภาพ แล้วก็มีนี่ เป็นตะกั่วนะครับตะกั่วในแกจานเองทุกชิ้นนะครับของแกแกทำเองทุกชิ้นเลย อาจารย์ทึมหรืออาจารย์วิชัยนะครับ วัดเขาสว่างวงบ้านมีนะครับบ้านมีเดี๋ยวนี้ก็โด่งดังลูกศิษย์ลูกหาเยอะ เยอะเยอะเลยแล้วก็ได้เครื่องรางเล็กๆน้อยๆมา อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเป็น เนื้อตะกั่ว เป็นเนื้อตะกั่วไม่ใช่ตะกั่วเป็นทองแดงเป็นทองแดงอันนี้ได้คู่กันมาเขาก็บอกเป็นหลวงพ่อตาบนะ เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อตาบเหมือนกัน แต่อันนี้ search เจออยู่มีแต่อันนี้ไม่เห็น นะอีกดอกนึงอันนี้ได้มาเขาบอกเป็นอาจารย์พลอันนี้ตัวนี้ได้คู่กัน นี่อันนี้ของอาจารย์พลสุพรรณนะครับอาจารย์พลพ่อปู่ฤาษี เศียรพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีอาจารย์พล นี่ มาวันนี้จะมาพูดเรื่องชูชกมหาลาภขอแล้วรวยขอแล้วรวย ของอาจารย์แดงวัดป้อมรามัญอาจารย์แดงวัดป้อมรามัญก็มีประวัติแบบโชคโชนนะครับประวัติโชคโชนเลย นี่ เขาก็ขอได้ไหว้รับนะครับขอได้ไหว้รับใครขอก็ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งก็มี ดาราขึ้นนี่ตัวจริงตัวจริงไม่ให้ดูง่ายจริงเลยสร้างประมาณปี52นะครับ ประมาณปี52 อาจารย์แดงวัดป้อมรามัญชูชกหมายแกะโอ้โห ไปบูชานะครับไปบูชานี่มีปิดทองมาด้วยปิดทองเร่งลาภ แต่ปิดทองเร่งลาภชูชกอาจารย์แดงวัดป้อมรามัญ search ดูประวัติดูได้ครับ search ดูประวัติดูได้ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเลยแหละตอนนี้รู้สึกว่าท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับเกจิสองท่านนี้ อันนี้ผมสันนิษฐานว่าสร้างมาพร้อมกันนะ สร้างมาพร้อมกันดูสิอันนี้มีตะกรุดด้วยเนี่ยมีตะกรุดด้วยแล้วก็มีเป็นเหมือนพวกชั้นเรือไม่รู้คืออะไรนะที่แปะเนี่ย มันใช้เรือแล้วก็มีเป็น เป็นองค์เล็ก เป็นองค์เล็กเลยนี่เห็นไหมสวยไหมครับสวยไหม น่ารักน่ารักใครอยากมีโชคมีลาภใครอยากค้าขายร่ำรวยก็นำไปบูชาครับนำไปบูชาเขาบอกว่าเกลี้ยงวัดแล้วนะไม่มีแล้วในวัดอ่ะนี่ตัวจริงตัวจริงเลยประกันแท้